โอ้ เรียบร้อยฮะแตก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า KOMATSU นะครับ PC 200 รุ่น 7 ครับ กับอาวุธใหม่ของเขา หัวเบรกเกอร์นะ สั่นสะท้านทั้งตัวแน่นอนคนครับ ตัวนี้หัวเราไม่มีระบบไฟฟ้านะ โอ้โห ใช้ตัวเดินนะ เป็นตัวหมุนนะ ถ้าจากศูนย์เห็นช่างว่าถ้าเกิดจากศูนย์ส่วนมากเขาจะเอาเป็นปั๊มแยกข้างบนนี่แหละฮะแต่นี่เป็นตัวเดิน ว่ามันจะทนกว่าไง ส่วนเรื่องลายโอ้โหไม่ต้องห่วงครับเชื่อมติดเลย เน้นใช้งานแข็งแรงฮะ เน้นใช้งานแข็งแรง เชื่อมติดฮะ จริงๆแล้วนะถ้าเกิดเราไปติดที่อู่เขาเนี่ย แป๊บเขาก็จะเป็น ท่อนเดียวเลยตรงเนี้ย แต่นี่เป็นสองท่อนแล้วก็ต่อด้วยสายไฮดรอลิกเอางี้เขาว่ามัน ขนส่งครับจากระยองนู่นนะมา สีเสือก็ไม่ได้ทำนะครับเพราะว่ายังว่าเขาขนมาทำที่อู่เรานะ ดูพลังนะ โอ้โห ดูการเฉาะดูการเฉาะเข้าไป ก็ได้เรื่องของน้ำกัดกร่อนช่วยด้วยแหละครับ ว่าจะไปนั่ง บนไหล่กลัวสะท้าน หัวนี่ใหญ่มากนะครับ ความยาวปลายเข็มถึงบนนี่ก็ได้2 เมตรกว่าเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะในกล้องไอ้ดูเล็กไม่เล็กนะครับ เข็มไม่เล็กนะครับ นี่ก็ไล่แซะหาแนว แคทเราก็งัดแข่งไปด้านบนแล้วแหละครับ นี่ครับจับคู่นะฮะ จับคู่ตัวแรง6สูบนะแคทกับโค นี่ก็ เจาะเป็นรูๆไว้แล้วนะครับ นี่มันแตกหมดนะครับมันแตกหมด เดี๋ยวก็นี่รถก็ตักได้แล้วครับ ตอนนี้น้ำเราก็ในบ่อเราก็แห้งไปเยอะครับ เพราะว่าตอนนี้เรา เพราะพื้นที่รอบข้างเรามันเป็น สวนนะสวนของชาวไร่ ก็เลยไปบอกให้เขามาดูดน้ำช่วยครับเพื่อเอาไปดูดใส่สวนแตงสวนผักอะไรของเขาฮะ หมดไวมากครับ <laughs> เพิ่งเริ่มงานวันสองวันเองตั้งแต่เราสูบไปก็ไม่ถึงอาทิตย์นะ น้ำหมดบ่อแล้วครับไม่มีเลย นี่เหลือก็ มาลองดูไหนๆก็ไหนๆแล้วโอ้โห มันก็ไม่สั่นมากครับ ว้าวว้าว เฉพาะเข็มอย่างเดียวนี่น้ำหนักนี่อยู่180กิโลกรัมนะฮะ น้ำหนักพร้อมทำงานของหัวชุดหัวเจาะก็ ประมาณตัน 8ครับ น้ำมันไฮดรอลิกมีหน้าที่เป็นตัว ดันลูกสูบนะ ดันลูกสูบเข้าไปอัดกับ ตัว ก๊าซนะตัวไนโตรแล้วก็ไนโตรเป็นตัวระเบิดออกมานะ ไนโตรเป็นตัวคายแรงดันออกมากระแทกหัวเข็มเรานะ นี่ละไอแนวเนี่ยปีแล้วฮะ แรงโคตร ท่านใดสนใจสอบถามได้นะฮะ สอบถามมาในเพจในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลไปให้นะฮะ ทั้งเรื่องของราคานะฮะ เรื่องของสเปคนะฮะ เนี่ยโซนเนี้ยแข็งจัดครับ เพราะว่าเมื่อปลายฤดูกาลที่เราเอาวอลโว่เข้ามาจำได้ไหมครับ เนี่ยตัวนี้ก็ไม่เข้าแล้ว โอ้แข็งจริงตัวนี้แข็งจริงฮะ ค่อยๆกินไป ดูระบบฮะ ตัวนี้เป็นสายย้อนกลับนะครับ เป็นสายแรงดันคือถ้าเกิดเราเหมือนว่าเราตั้งแรงดันเอาไว้ที่100นะฮะ สมมุติว่า100ถ้าเกิดแรงดันจากปั๊มมันมาเกินมันจะโบกลับไปเส้นนี้ฮะ ย้อนกลับไป เป็นการ save ฮะ โอ้ ออกเว้ยออกเว้ย โอ้โห แตกกระจาย แตก โอ้ โห เรียบร้อยฮะแตกกระจาย โซนนี้นี่ ที่เราเอาดูซานมานี่40 ตันนี่ตัวนี้ก็ไม่เข้าแล้วนะครับแข็งมาก แข็งมากๆ ดูซาน40ไม่เข้าไปเอาหัวเบเกอร์วอลโว่มา ก็ได้แค่นี้แหละครับ นี่เป็นไงเจอหัวใหญ่เรากระจุยฮะ ถ้าเป็นของติดรถมาเห็นว่าถ้าเกิดเป็นของแคท ก็น่าอยู่มันหลักล้านครับ หลักล้านหลักล้าน โค้สูตรตัวนี้น่าอยู่มาสัก800,000กลางๆ8-9 แสนของศูนย์นะฮะ ไม่รวมระบบนะฮะ แต่ก็ต้องมาเช็คราคากันอีกทีนะครับผม อันนี้เป็นราคาเก่า อาจจะมีราคาคาดเคลื่อนกว่านี้ฮะอาจจะเพิ่มขึ้นหรืออาจจะถูกลงกว่านี้ นะ แพงนะครับไม่ใช่ของถูกหัวเบเกอร์นะ เป็นล้าน ของศูนย์ แต่ของเราตัวนี้ ไม่ถึงฮะไม่ถึง อยู่ราว 3-4 แสน เจาะได้เหมือนกันครับ โอ้โห โอ้โหสะเทือน สะเทือนเลื่อนลั่น โซนนี้เป็นโซนหินนะหินเป็นก้อนใหญ่ละใหญ่มากทั้งผืนนะ โซนนี้เป็นหินก้อนใหญ่ทั้งผืนเลย แล้วหนา เนี่ยต้องค่อยๆเล็มไหมฮะเนี่ยเล็มขอบไปเทียนนะแยกออกไปเจาะไป โอ้โห เวลาแยกต้องตั้งให้ตรงนะ ต้องตั้งให้ตรงๆอย่าไปเอียงซ้ายเอียงขวาเดี๋ยวบูทเนี่ยบูทปลายมันเนี่ย บูทปลายมันจะสึกไวครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็กๆเข็มเล็กก็ระวังครับมันจะหักถ้าไม่ตรงนะฮะ พยายามกดนะฮะมันจะมีช่วงระหว่างช่วงฟรีมัน กดให้สุดก่อนนะฮะแล้วค่อยเหยียบ แต่มันก็ต้องแลกไปด้วยครับแลกไปด้วยความสึกหรอของเครื่องจักรเราอยู่แล้วละครับ แต่ถามว่าคุ้มไหม ตอบไปเลยว่าคุ้มค่าครับ ด้านบนก็เป็นแนวที่ Next Gen มาขุดเอาไว้นะครับ ก็กินมาจนแนวให้มัน ทนไม่ไหวครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้เบรกเกอร์เจาะ พอเจาะเสร็จก็แค่ก็ตักต่องั้นนะ ท่านใดสนใจนะอยากได้รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับหัวเบเกอร์ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ มับเข้าให้ เรื่องความน่าเบื่อของคนขับนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม <laughs> ไม่ง่ายนะครับการใช้เบรกเกอร์ต้องใช้ประสบการณ์ด้วย สุ่มสี่สุ่มห้าทำไปมันจะมีแต่ผลเสียต่อเครื่องจักรเรานะ ทั้งต่อตัวรถแล้วก็ ทั้งหัวเบรกเกอร์ ดูบรรยากาศโดยรอบฮะสระเรา เดี๋ยวขยาย กว้างขึ้นลึกขึ้นแน่นอนฮะ ฤดูกาลนี้สนุกแน่ โดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ยคันเดียวฮะกับKOMATSUเรา โอเคผมขอบคุณที่ตามรับชมฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เฉยเลย Facebook ฮะ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม โดดเดี่ยวจริงๆโคเรา